เคยได้ยินไหมคะเวลาที่เราไปฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้มมาแล้วก็แบบมันไหลอะมันไหลมาตรงนี้หรือว่าแบบมันไหลมาตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคนไข้ของหมอทุกคนนะคะจะผ่านการแนะนำเลยว่าฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้มไปจะต้องดูแลยังไงรับรองแบบไม่ไหลแน่นอนทีเนี้ยเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าฟิลเลอร์ของเราอะเวลาเราใส่เข้าไปตรงร่องแก้มอะค่ะตำแหน่งที่เขาอยู่เลยอย่างแรกก็คือตำแหน่งที่แบบมันเป็นร่องลงไปอย่างเงี้ยค่ะเป็นบุ๋มลึกลงไปหรือว่าตามแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเป็นเป็นร่องยาวๆลงมาอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะใส่ฟิลเลอร์ตามลงไปตรงนี้เสร็จแล้วฟิลเลอร์เหมือนเยลลี่อะเราใส่เข้าไปเขาก็อยู่ในตำแหน่งนี้แต่ว่าเขายังไม่ได้เกาะแน่นเลยตำแหน่งรอบๆปากของเราเนี่ยมันมีกล้ามเนื้อเยอะมากสังเกตเวลาหมอพูดเนี่ยโอ้ขยับรอบทิศทางเพราะฉะนั้นตอนแรกเนี่ยกล้ามเนื้อจะดึงฟิลเลอร์ของเราออกมันก็จะดึงแบบมาออกมาข้างๆหรือว่าดันให้มันร่วงลงไปด้านล่างอย่างแรกนะคะฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้มไปงดขยับปากเยอะๆอย่ายิ้มเยอะอย่าแบบเงี้ยห้ามเลยเด็ดขาดอยู่นิ่งๆไปก่อนสองสัปดาห์อย่าให้กล้ามเนื้อของเรามาทำลายฟิลเลอร์ของเราตรงนี้ค่ะปล่อยเขาไปต่อไประยะของฟิลเลอร์เนี่ยจะเริ่มแล้วค่ะเริ่มกลืนไปกับผิวเราวิธีสังเกตเวลามันเริ่มกลืนก็คือสังเกตเลยว่าสมมติเราฉีดไปใหม่ๆใช่ไหมเราจับฟิลเลอร์ไปอะค่ะมันจะแบบเฮ้ยเหมือนแบบอะไรก็ไม่รู้เป็นก้อนๆอยู่อะพอผ่านไปเรื่อยๆมันจะเหมือนผิวเราปกติจับไปแล้วอะนิ่มๆอะไรเงี้ยนั่นแหละเขาเริ่มกลืนและเราก็ปล่อยเขากลืนไปเรื่อยๆมันก็จะอยู่กับเราสวยๆเลยอันนี้เป็น trick นะคะวิธีการดูแลง่ายๆหยิบมือขึ้นมาหนึ่งมือเลยเอามือเนี่ยสมมติเราเติมเข้าไปด้านในใช่ไหมคะวางเหนือร่องตรงเนี้ยค่ะกดกดแบบนี้นะ กดแล้วดันลงให้เรา make sure ว่าตัวฟิลเลอร์อ่ะมันอยู่ในร่องแก้มเราเพราะฉะนั้นสันมือฝั่งนี้จะชนกับฟิลเลอร์ใต้นิ้วของเราจะเป็นเนื้อเราปกติทำแบบเนี้ยเช้ากลางวันเย็นเลยค่ะสองข้างอีกข้างนึงก็ทำแบบนี้กดลงไปสมมติเช้าก็อ่ะกดหน่อยโอเคมันยังอยู่ในร่องแก้มนะคะเช้ากลางวันเย็นบวกไปอีกตอนไหนที่รู้สึกว่าเผลออ่ะพูดเยอะยิ้มเยอะแสดงสีหน้าเยอะหยิบมือขึ้นมากดเลยทำอย่างเงี้ยไปสักประมาณหนึ่งเดือนคนไข้ทุกคนที่ทำแบบเนี้ยไม่มีใครเลยฟิลเลอร์ขยับมาอยู่ด้านนอกแต่สมมติถ้าเราเผลอมากแล้วแบบเฮ้ยวันหนึ่งคลำไปแล้วแบบตรงเนี้ยที่เราคลำมันเป็นฟิลเลอร์อะง่ายๆรีดมันลงไปค่ะดันมันลงไปให้มันกลับเข้าไปในร่องแต่ถ้าเกิดว่าไม่ไม่กล้าทำค่ะหนูไม่สามารถทำเองได้ก็เข้ามาหาหมอได้เลยให้หมอแบบช่วยดันกลับเข้าไปได้ช่วงแรกที่มันยังไม่เซ็ตตัวเราสามารถดันมันกลับเข้าไปได้นะแต่ถ้าเราปล่อยมันนานๆมันเริ่มกลืนเริ่มเซ็ตตัวมันก็จะอยู่ตรงตำแหน่งอื่นๆที่ไม่ใช่ร่องแก้มเพราะฉะนั้นการที่เราจะฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้มให้สวยๆเนี่ยการดูแลก็สำคัญเหมือนกันนะคะอย่าลืมดูแลแบบที่หมอแนะนำไปรับรองก็ฟิลเลอร์ของเราก็จะอยู่ตรงนี้สวยเลยไม่ไปไหนร่องแก้มของเราก็จะฟูๆอย่างเงี้ยอยู่ไปได้นานๆนะคะ